อันนี้ผมเลือกมาเป็นผลงานชิ้นแรกที่เป็นผลงานแบบบนดินครับผมไม่ใช่ผลงานใต้ดินครับผมอันนี้ก็จะเป็นนิตยสาร การ์ตูนเล่มแรกที่ได้มีโอกาส ทำออกมาโดยตอนนั้นน่ะก็คือทำเป็นนิตยสารรายเดือนออกเมื่อปี 2007 ตอนนั้นนักเขียนหลายๆคนเนี่ยก็แบบเพิ่งจะมาเดบิวต์กับเราครั้งแรกอย่างพวกคุณหมูไตรภักดิ์แต่ของเดือนดวงน่าจะมีมาก่อนหน้านี้แหละของอาจารย์สุริชาติก็กลับมาใหม่ตอนนั้นก็คือเราเองก็ผลักดันในส่วนของ งาน CG ด้วยก็คือตอนนั้นงาน digital paint เนี่ยยังไม่ได้เหมือนกับว่าบูมมากนัก เราก็เลยเหมือนกับว่ามีในส่วนของงาน digital paint เสริมเข้ามาในเล่มด้วยยุคนั้นผมเองก็ยังแอบใส่งานตัวเองอยู่ก็คือแอบพวกวาดพวกการ์ตูนโฆษณา <laughs> อะไรพวกนั้นแทรกเข้าไปบ้างเหมือนกัน มีพวกแบบการ์ตูนโฆษณาเล็กๆน้อยๆในเล่มอะไรประมาณนั้น เพราะว่าตอนนั้นก็คือเป็นแพ็กเกจครับขายโฆษณาแถมการ์ตูนให้ด้วยหนึ่งเรื่องถัดจากอันนี้มาก็จะเป็นเล่มแรกของทางสำนักพิมพ์ครับผม ก็จะเป็นนายสมองอนุหัวใจครับอันนี้ก็จะเป็นผลงานของคุณไตรภักดิ์เรียกได้ว่า เป็นการ์ตูนไทยที่ เริ่มไปวางเหมือนกับวางบนพวกร้านหนังสือเป็นแบบว่าเป็นเล่มแรกๆประมาณนั้นก่อนที่หลังๆก็จะมีเชลฟ์ที่เป็นใน part ของการ์ตูนไทยเยอะขึ้น